มาต่อกันที่ข่าวกีฬานะคะ จังหวัดราชบุรีมอบเงินและเกียรติบัตรแก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่โค้ชผู้ฝึกสอนและนักกีฬาที่ไปทำชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่โดมสนามกีฬาจังหวัดราชบุรีนายสรอัต กลิ่นประทุม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นประธานมอบเงินและเกียรติบัตรแก่นักกีฬาที่ร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายบุญลือประเสริฐโสภาอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางบุญยิ่งนิติกาญจนาสสราชบุรีเขตสองและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีสำหรับการมอบเงินรางวัลและมอบเกียรติบัตรในครั้งนี้ศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีได้จัดขึ้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่โค้ชผู้ฝึกสอนและนักกีฬาที่จะไปทำชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดราชบุรีอีกทั้งทุกวันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปีนะคะเป็นวันกีฬาแห่งชาติเพื่อให้นักกีฬาทุกคนได้รำลึกถึงความสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ทางการกีฬาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ณกรุงเทพมหานครได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันเรือใบประเภทโอเคเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ จังหวัดราชบุรีจึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านด้านการกีฬาสำหรับกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงนิทรรศการประวัติศาสตร์กีฬาแห่งชาติการมอบเงินและเกียรติบัตรแก่โค้ชผู้ฝึกสอนและนักกีฬาพร้อมทั้งมอบเสื้อลำลองให้กับผู้ฝึกสอนและนักกีฬาที่จะไปร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนักกีฬาระดับภาคสองอีกด้วย
ท่านผู้อำนวยการกีฬา เข้ามาร่วมกันผลักดันเข้ามาคลี่คลายแก้ไขปัญหาใน เรื่องนั้นๆโดยดี